เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีนะครับ เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีสากลนะครับ เธอจะสังเกตว่ามันจะมีคำนี้เข้ามาพ่วงด้วยเสมอ คำว่าสากล มันจะมีคำนี้พ่วงเข้ามาเสมอนะครับ ทำไมถึงต้องมีคำนี้พ่วงเข้ามาเสมอ เพราะว่า ดนตรีสากลเป็นดนตรีที่ ทุกคนบนโลกยอมรับ ยอมรับเล่นกันใช้กันทั่วโลกนะครับ ทีนี้คำว่าเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีสากล ก็หมายความว่า เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีที่ทุกคนบนโลกใช้เหมือนกันนะครับ ใช้เหมือนกัน เหมือนกันกับภาษาอังกฤษทุกคนบนโลกใช้ถูกต้องไหมครับ เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีสากลตรงนี้ทุกคนบนโลกก็ใช้ โอเคนะ <coughs> ต่อไป เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีสากลนะครับ ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อใช้ในการบันทึกบทเพลงต่างๆ ไม่ให้มันทำไม ไม่ให้มันสูญหาย ไม่ให้มันสูญหายนะครับ และเป็นที่ยอมรับกันในระดับสากลนะ ในระดับสากลก็หมายความว่าสากลคำนี้ก็หมายความว่าทั้งโลก ทั้งโลกเขาใช้ เขาบันทึกเหมือนกัน เขาใช้เหมือนกันนะครับ ได้แก่อะไรบ้าง เอาปึ๊บ บรรทัดห้าเส้น เป็นคำที่คุ้นเคย ใช่ไหม บรรทัดห้าเส้นเป็นคำที่คุ้นเคยนะครับ บรรทัดห้าเส้นมีทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมดกี่เส้น บรรทัดห้าเส้นก็มีทั้งหมดห้าเส้นนะครับ อ่า มีทั้งหมดห้าเส้น มีไว้ทำไม บรรทัดห้าเส้นมีไว้บันทึก มีไว้บันทึกนะครับ บันทึกโน้ต บันทึกโน้ตเนี่ย มีไว้บันทึกโน้ต ลงในบรรทัดห้าเส้น หรือสัญลักษณ์ทางดนตรีต่างๆ บันทึกลงในบรรทัดห้าเส้นนะครับ บรรทัดห้าเส้นประกอบไปด้วยเส้นตรงขนานกันจำนวนทั้งหมดห้าเส้นนะ และมีกี่ช่อง มีสี่ช่องนะครับผม บรรทัดห้าเส้น คำถาม ครู ครูถามพวกเราบ่อย ครูพยายามย้ำพวกเราบ่อยๆ บรรทัดห้าเส้น การนับบรรทัดห้าเส้น เราจะนับเส้นที่หนึ่งจาก จากตรงไหน ข้างล่างหรือข้างบน ตอบคำถามครูสิ เอาฮัลโหล ข้างล่างนะครับ เส้นที่หนึ่ง เราจะนับจากข้างล่างนะครับ เราจะนับจากเส้นข้างล่างสุด นับจากข้างล่างเป็นเส้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตามลำดับขึ้นไปข้างบน โอเคนะ <coughs> นะครับ ต่อไป <coughs> บรรทัดห้าเส้น นี่คือตัวอย่างบรรทัดห้าเส้นนะฮะ เส้นที่หนึ่งนะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เส้นที่ห้า คือตรงไหนเส้น ก็นี่แหละครับเส้น นี่แหละครับคือเส้น โอเคไหมครับ ส่วนช่อง ช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องก็คือตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับ ช่องคือส่วนตรงนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างบรรทัดห้าเส้น จะเป็นเส้นทั้งห้าเส้นขนานกัน ขนานกันคือมันจะมีช่องว่างระยะห่างของแต่ละเส้นเท่าๆกัน นั่นเขาเรียกว่าคือเส้นขนาน โอเคนะครับ ไปต่อนะครับ ต่อไปก็คือ ต่อไปคือการ การบันทึก การบันทึกโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นนะครับ มีอยู่ทั้งหมดสองลักษณะ มีอยู่ทั้งหมดสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือโน้ตคาบเส้น โน้ตคาบเส้น คือลักษณะที่หนึ่ง คือตรงนี้โน้ตคาบเส้น โน้ตคาบเส้นคืออะไร โน้ตตัวนี้เรารู้จัก มันคือโน้ตตัวกลม ถูกต้องไหมครับ นี่คือโน้ตตัวกลมนะครับ โน้ตที่โน้ตการบันทึกโน้ตคาบเส้นก็คือ เอาโน้ตตัวกลมมาบันทึกคาบเส้น เห็นไหม มันบันทึกคาบเส้นที่หนึ่ง คาบเส้นที่สอง คาบเส้นที่สาม คาบเส้นที่สี่ และก็คาบเส้นที่ห้า โอเคไหมครับ ต่อไป โน้ตในช่อง การบันทึกลักษณะที่สองก็คือ บันทึกโน้ตในช่อง บันทึกโน้ตในช่องนะครับ ลักษณะที่สอง บันทึกโน้ตในช่อง หมายความว่า หยิบโน้ตตัวกลมมาบันทึกอยู่ในช่อง อ่า มาบันทึกอยู่ในช่องแต่ละช่อง มีทั้งหมดสี่ช่องนะครับ สามารถบันทึกได้สี่ตัว โอเคนะครับ ลักษณะมีอยู่สองลักษณะนะครับ มีอยู่สองลักษณะเกียร์ต่อไปนะครับ เส้นน้อย เส้นน้อยนะครับ เส้นน้อยคือเส้นสั้นๆ ที่ลากขนานกับบรรทัดห้าเส้น ลากขนานกับบรรทัดห้าเส้น มีไว้ ตรงนี้สำคัญ ตรงนี้สำคัญ เส้นน้อยมีไว้บันทึกตัวโน้ตที่มีระดับเสียงที่สูงกว่าหรือต่ำกว่านะครับ มีตัวมีไว้บันทึกตัวโน้ตที่มีระดับเสียงที่สูงกว่าหรือต่ำกว่า ต่ำกว่าอะไร ต่ำกว่าบรรทัดห้าเส้น ต่ำกว่าบรรทัดห้าเส้นยังไง อ้าว ต่ำกว่าบรรทัดห้าเส้นยังไง คือ นี่บรรทัดห้าเส้น บรรทัดห้าเส้นเราจะบันทึกโน้ต สุดบรรทัดห้าเส้น ได้แค่นี้ ได้แค่โน้ตตัวนี้ ได้แค่โน้ตตัวนี้ เนี่ยครูเพิ่มโน้ตตัวตัวกลมปากกาแดงของครูเนี่ยเข้าไป คือนี่สุดบรรทัดแล้ว เราจะไม่สามารถบันทึกแบบให้มันลอยออกไปจากบรรทัดห้าเส้นแบบนี้ได้ จะไม่สามารถทำได้ จะทำได้ ก็ต่อเมื่อเราใช้ นี่เราใช้เส้นน้อยเข้ามาช่วย นี่คือตัวช่วยในการบันทึกบันทึกโน้ตให้มีระดับเสียงที่สูงขึ้นไปกว่าบรรทัดห้าเส้น หรือต่ำลงมากว่าบรรทัดห้าเส้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วย มันก็คือเส้นน้อยนะครับ ในนี้บอกไปแล้วเนี่ย สามารถสามารถเนี่ยเราสามารถบันทึกโน้ตที่มีระดับเสียงที่สูงกว่าหรือต่ำกว่าบรรทัดห้าเส้น นะ เส้นน้อย จะบันทึกไว้เฉพาะตัวโน้ตที่ต้องการใช้เท่านั้น เราอยากใช้เสียงสูงเท่าไหร่ เราก็บันทึกโน้ตตัวที่เราต้องการ โดยที่อาศัยเส้นน้อยได้เท่านั้น นะครับ เราไปดูตัวอย่างของเส้นน้อยกัน นี่ครับ หน้าตาของเส้นน้อย หน้าตาของเส้นน้อย จะไม่เหมือนเส้นบะหมี่ จะไม่เหมือนเส้นหมี่ จะไม่เหมือนเส้นใหญ่ มันจะเป็นเส้นน้อยนะครับ โอเค เส้นน้อย หนึ่งเส้น มันจะขนานกัน เห็นไหมหนึ่งเส้นหนึ่งแต่ละเส้นมันจะขนานกัน มันจะขนานด้วยตัวมันเองด้วย แล้วมันก็จะขนานกับ ขนานกับอะไรด้วย ขนานกับบรรทัดห้าเส้นด้วย มันก็จะขนานกับบรรทัดห้าเส้นด้วย ขนานกับบรรทัดห้าเส้น และขนานกับตัวมันเองนะ นะครับ ขนานกับบรรทัดห้าเส้น และขนานกับตัวมันเองด้วยนะครับ เส้นน้อยจะมีระดับเสียงข้างบนจะเป็นระดับเสียงสูง ข้างล่างจะเป็นระดับเสียงต่ำ โอเคนะ การที่เราจะบันทึก โน้ตลงเส้นน้อย ถ้าเราต้องการโน้ตที่มีระดับเสียงที่สูงขนาดไหน เราก็บันทึกไป อย่างนี้ เราจะไม่สามารถบันทึกโน้ตปั๊บ ปั๊บ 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 แล้วก็โดดมาอย่างนี้ ไม่ได้ หรือ อยู่ดีก็ต่ำลงมาอย่างนี้ ไม่ได้ นี่นะครับ สองตัวนี้เราไม่สามารถบันทึกได้ ถ้าอยากให้มันสูงในระดับขั้นระดับนี้ เราต้องใช้อะไรครับ เราต้องใช้เส้นน้อย เราต้องใช้เส้นน้อยเข้ามาช่วย เข้ามาช่วยยังไง เราไปดูตัวอย่างต่อต่อไป นี่ยังไง เราจะใช้เข้ามาช่วยแบบนี้ <coughs> เราจะเอาเส้นน้อยเข้ามาช่วยอย่างนี้นะครับ ระดับเสียงนะเส้นน้อย เส้นน้อย ตรงนี้คือฝั่งนี้คือระดับเสียงสูง ฝั่งนี้คือระดับเสียงต่ำ สูงมันก็จะสูงขึ้นมันของมันไปเรื่อยๆ ต่ำก็จะต่ำลงมาเรื่อยๆ โอเคนะ เขียนตรงนี้ก่อน จำเป็นไหม ถ้าเราเราถามว่า ครูครับ จำเป็นไหมว่าเราจะต้อง หนูต้องการโน้ตตัวเนี้ย หนูต้องการโน้ตเสียงสูงระดับเนี้ย แล้วหนูต้องบันทึกโน้ตตัวนี้ โน้ตตัวนี้ โน้ตตัวนี้มาก่อน ไม่ ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นต้องมีตัวนี้มาก่อน ตัวนี้ ตัวนี้ ไม่จำเป็นต้องมีสามตัวหน้ามาก่อน ถ้าเราต้องการโน้ตตัวนี้ตัวเดียว เรา เราก็ดูสิครับ สังเกตดูว่าเส้นน้อยมัน มันมีกี่เส้น หนึ่ง สอง ใช่ไหม มันมีเส้นน้อยสองเส้น ที่มันขนานกันกับบรรทัดห้าเส้น ถ้าเราจะใช้ เราก็ขีดเส้น หนึ่ง เส้นที่สอง แล้วก็โน้ตตัวนี้เลย ได้เลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมีตัวนี้มาก่อน ไม่จำเป็นต้องมีมันมาก่อน หรือครูในตัวอย่างอ่ะ มันมีให้ผมดูแค่เนี้ย ผมอยากได้สูง ผมอยากได้สูงกว่าตัวเนี้ย ได้ไหม ก็ได้ครับ ก็สังเกตดูว่าเส้นน้อย โน้ตตัวนี้มัน มันสูงระดับเส้นน้อยสามเส้น แล้วก็เพิ่ม อยากได้สูงกี่เส้นล่ะ อ่า สูงพอไหม ถ้าสูงกว่านี้ก็ตกลงมาขาหักนะครับ โอเค มีใครสงสัยไหมกับเรื่องเส้นน้อยนะครับ มีใครสงสัยกับเรื่องเส้นน้อยไหม มีใครสงสัยไหม ไม่มีนะ เงียบแสดงว่าครูงั้นครูจะขอ ขออุปโลกหรือว่าขอคิดไปเองว่าถ้าเกิดเงียบแสดงว่าไม่สงสัยนะครับ อธิบายให้ฟังต่อ อ่ะ การเขียนบรรทัดห้าเส้นกับเส้นน้อย อ่ะ อ่า ทุกคนครับ คำถามของครูคือ โน้ตตัวที่หนึ่ง เป็นลักษณะการบันทึกแบบไหน โน้ตตัวที่หนึ่งเป็นมีลักษณะการบันทึกแบบไหนครับ คาบเส้นหรือในช่อง เอาตอบเลยครับ คาบเส้นหรือ โน้ตตัวที่หนึ่งคาบเส้นหรือในช่องครับ อ่า เป็นลักษณะการบันทึกในช่องครับ โน้ตตัวที่สอง โน้ตตัวที่สองนะครับ คาบเส้นครับ โน้ตตัวที่สามครับ อ่า คาบเส้น ตัวที่สี่ ในช่อง ตัวที่ห้า อ่า ในช่อง โน้ตตัวนี้แหละครับ นี่ โน้ตตัวนี้แหละครับ คาบเส้นหรือในช่อง ในช่อง โอเคครับ ในช่อง ในช่องนะครับ อันนี้ก็ในช่องนะครับ โอเค แสดงว่าเราเข้าใจอยู่ เรื่องที่สาม <coughs> เรื่องของเสียงนะครับ หรือ pitch นะครับ เสียง เสียงของดนตรีสากลนะครับ มีอยู่ทั้งหมดกี่เสียง มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดเสียงนะครับ แทนด้วยตัวอักษรทั้งหมดเจ็ดตัว ได้แก่ A B C D E F และ G นะครับ แต่การอ่าน แต่การอ่านโน้ต แต่การอ่านโน้ต การอ่านโน้ตนะครับ เราจะไม่ได้เริ่มอ่านจากโด เร มี ฟา ซอน ลา ที ไม่ได้อ่านอย่างนี้นะครับ เราจะเริ่มอ่านจากตัว C เราจะเริ่มอ่านจากตัว C ตัว C เราจะเริ่มอ่านจากตัว C เราจะเริ่มอ่านจากตัว C เป็นเสียงโด D ก็เป็นเสียงเร E ก็เป็นเสียงมี F เป็นเสียงฟา G เป็นเสียงซอน A เป็นเสียงลา B เป็นเสียง ที นะครับ จากนั้น จากนั้นมันก็จะวนกลับมาที่ C เหมือนเดิม มันก็จะวนกลับมาที่ C เหมือนเดิม คือยังไง หมายความว่ายังไง หมายความว่ายังไง เราจะเริ่มจากโด เร มี ฟา ซอน ลา ที แล้ววนกลับมาที่อะไร วนกลับมาที่ C เออ ก็คือโด แล้วเราไปต่ออีกได้ไหม ไปต่อก็จะวนลูปเดิมครับ โดแล้วก็เร มี ฟา ซอน ลา ที แล้วก็โด เหมือนเดิม จะวนกลับไปเรื่อยๆ แต่ระดับเสียงมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ระดับเสียงมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดครูครับ C D E เอา E F G A B มันจำยากอะครับครู มันจำยากครับ ทำยังไงอะมันจำยาก จริงๆแล้วมันไม่ได้จำยากครับ <coughs> จริงๆแล้วมันไม่ได้จำยาก มันก็เหมือนกับวิชาภาษาอังกฤษ ที่เราจะต้องเริ่ม A B นะ A B C D E F G ดนตรีเขายก A กับ B เนี่ยไปไว้ข้างหลัง แล้วเริ่มตัวที่หนึ่งเป็น C D E F G A B เอ้ย ไม่งงนะ มันไม่ได้จำยากนะครับ ไม่งงนะครับ แค่ยก A กับ B ไปไว้ข้างหลัง เริ่มด้วย C แค่นั้นเอง C แทนด้วยอะไร เล A D แทนด้วยอะไร E แทนด้วยอะไร F แทนด้วยอะไร G แทนด้วยอะไร A แทนด้วยอะไร B แทนด้วยอะไร จำให้ได้ตรงนี้นะครับ จำให้ได้นะ มีบอกอยู่ นี่นะครับ มีบอกอยู่ ชัดเจน โอเค <coughs> ตัวอย่าง ตรงนี้จะพยายามอธิบายให้พวกเราเข้าใจขึ้นไปอีก ระดับเสียงนะครับ โด ตัวอักษรที่ใช้คือ C เล ตัวอักษรที่ใช้นะ ที่ใช้ โน้ต ตัวเลข ลำดับที่หนึ่ง จนถึงลำดับที่แปด เห็นไหมครับ โน้ตตัวที่หนึ่งกับโน้ตตัวที่แปด เนี่ย มันคือตัวเดียวกันไหมครับ มันคือตัวเดียวกันนะครับ มันคือตัวเดียวกัน มันคือตัวเดียวกัน โด เร มี ฟา ซอน ลา ที แล้วก็วนกลับมาที่โด ถ้ามองอย่างนี้ มองยาก มองไม่ค่อยออก หรือเราอาจจะมองไม่ค่อยเข้าใจ เพราะฉะนั้น ครูจะทำตัวอย่างให้เราดูว่ามันเป็นระดับการที่มันเป็นระดับเสียง มันเป็นยังไง มันแยกยังไง มันถึงเป็นระดับเสียง เราถึงจะรู้ว่าโน้ตตัวไหน มันสูง โน้ตตัวไหนมันต่ำ เราไปดูที่ตัวอย่าง ครูจะทำตัวอย่างให้ดู ให้เราจินตนาการ จินตนาการเป็นอะไรดี บันได จินตนาการเป็นบันได เป็นขั้นบันได ครูเชื่อว่าทุกคนเคยก้าวขึ้นบันไดนะครับ ครูเชื่อว่าทุกคนเคยก้าว เคยก้าวขึ้นบันได เพราะฉะนั้น บันไดนี้ บันไดนี้ จะเริ่มด้วยโน้ตตัวที่หนึ่ง <coughs> โน้ตตัวที่หนึ่งคือโน้ตตัว C เป็นบันไดขั้นแรก ต่อไป D เป็นบันไดขั้นที่สองนะครับ D เป็นบันไดขั้นที่สอง E ก็จะเป็นบันไดขั้นที่สาม F บันไดขั้นที่สี่ G บันไดขั้นที่ห้า A บันไดขั้นที่หก B บันไดขั้นที่เจ็ดนะครับ โน้ตสากลมีทั้งหมดเจ็ดเสียง มีทั้งหมดเจ็ดเสียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครบ แต่ว่ามันไปต่อได้อีก มันสามารถไปต่อได้อีกนะ มันสามารถไปต่อได้อีก มันสามารถไปต่อได้อีกนะครับ ไปต่อได้อีกไหม ได้อีก ก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แต่คงไปต่อมากกว่านี้ไม่ได้ เพราะมันสุดจอครูแล้วนะครับ มันไปต่อมากกว่านี้ไม่ได้ สุดจอครูแล้วนะครับ นะโน้ตตัวที่หนึ่ง <coughs> อยู่ขั้นที่หนึ่ง อยู่ขั้นต่ำกว่าเพื่อนเลย ถูกไหมครับ อยู่ขั้นต่ำกว่าเพื่อนเลย เพราะฉะนั้น การที่จะไปให้มีระดับเสียงสูงขึ้น มันก็ต้องก้าวไปขั้นต่อไปนะครับ อยากเสียงสูงขึ้นไปอีก ก็ต้องก้าวข้ามไปอีก อยากสูงไปอีก ก็ต้องก้าวข้ามไปเรื่อยๆ ก้าวขึ้นไปเรื่อยๆ เสียงมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ สังเกตไหมครับ เสียงมันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ถามว่าตรงนี้คือขั้นสุดท้ายแล้วหรือยัง ยัง มันยังไปได้อีก ไปได้อีก ไปได้อีก เยอะแยะมากมายนะครับ หรือตรงนี้มันคือเสียงต่ำที่สุดแล้วหรือยัง ก็ยังอีกเช่นเคย มันไปได้อีก ไปได้อีก ไปต่ำลงไปกว่านั้นได้อีกนะครับ ลักษณะของเสียง เสียงจะไปในทิศทางแบบนี้ สูงและต่ำ ฝั่งนี้ก็จะสูงขึ้นไป ฝั่งนี้ก็จะต่ำลงมา โอเคไหมครับ